ในปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก ถ้าเปลี่ยนความยาวคลื่นของแสงที่ฉายลงบนผิวโลหะ ให้ลดลงจากแลมดา A ไปเป็นแลมดา B ทั้งแลมดา A และแลมดา B มีค่าน้อยกว่าความยาวคลื่นขีดเริ่ม ความต่างศักย์หยุดยั้งจะเปลี่ยนจากแลมดา A ไปเป็นแลมดา B ค่า VB ลบ VA เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือความต่างศักย์ B ลบความต่างศักย์ A มีค่าเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นข้อที่เกี่ยวข้องกับการแปลงนะครับหน่วยรูปสมการอย่างเดียวนะครับ เรื่องของความเข้าใจเรื่องอื่นไม่ค่อยมีนะครับ โอเคนะฮะ เรามาเริ่มต้น จากสมการนี้ครับว่า พลังงานของอิเล็กตรอนครับจะเท่ากับพลังงานของโฟตอน ลบด้วย work function คราวนี้มาแจกแจงต่อครับว่า ถ้าอยู่ในกรณีที่อิเล็กตรอนหยุดพอดีก็คือจะมีพลังงานเท่ากับ E คูณกับความต่างศักย์หยุดยั้งครับ แล้วเจ้าตัวพลังงานของโฟตอนครับ ก็จะแปลงใหม่เป็น h c ส่วนด้วยแลมดาแล้วก็ลบด้วย work function ครับ เพราะฉะนั้นความต่างศักย์หยุดยั้งครับ จึงเท่ากับ hc หารด้วย e lambda ครับ ก็คือย้ายจากคูณมาหารนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ลบด้วย work function หารด้วย e ครับ แล้วมี 2 ตัวครับที่มาเปรียบเทียบกันคือ a กับ b ครับ ให้ทำ a ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะนั้นความต่างศักย์หยุดยั้งครับของ a ครับ จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่ของพลังเป็นค่าคงที่อยู่แล้วนะครับ ความเร็วแสงเป็นค่าคงที่ครับ ประจุอิเล็กตรอนก็เป็นค่าคงที่เหมือนกัน เพราะนั้น ตัวนี้เป็นวงเล็บเอาไว้แล้วก็ได้นะครับ คูณกับ 1 ส่วนด้วยแลมดา a ครับ ลบ work function ครับ หารด้วย e คราวนี้ครับ เราก็มาดูสมการต่อมาครับ สมการ b ครับ ความต่างศักย์หยุดยั้งครับ ของ b ครับ จะเท่ากับ h c หารด้วย e คูณกับ 1 ส่วนด้วย lambda b ครับ ลบด้วย work function หารด้วย e ก็เอาสมการนะครับ b ตั้งลบด้วย a ครับ จะได้ว่า VB ครับลบด้วย VA จะเท่ากับ HC หารด้วย E คูณกับ 1 ส่วนด้วย lambda B ลบด้วย 1 ส่วนด้วย lambda A สังเกตดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้ครับ นี่ มันก็ ลบกันไปแล้ว <coughs> มันก็ลบกันไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดรูปให้มันสวยงามกว่าเดิมนะครับ จะได้ว่า HC หารด้วย E คูณกับ lambda A ลบด้วย lambda B หารด้วย lambda A คูณ lambda B